สวัสดีนักเรียนนะคะ กลับมา สู่วิชาการท่องเที่ยวอาเซียนนะคะ ใน EP ที่ 5 นะคะ ซึ่งถูกต้องแล้วค่ะ ครั้งนี้ <laughs> เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ วันนี้ก็จะเรียนหนักหน่อยเนาะ แต่เดี๋ยวเราเรียนเสร็จนะคะ ก็จะมีแบบทดสอบ อีก 20 คะแนนให้คุณทำ แล้วก็มันจะเป็นหนึ่งใน ไม่แน่อาจจะไปเจออีกทีตอนวันที่เราสอบ final ก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาเข้าสู่นะคะ การเรียนรู้หน่วยที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นข้อควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัตินะคะ ของแต่ละประเทศนะคะ ที่อาจารย์เอามาก็จะเป็นแบบลักษณะกลางๆเนาะ เพราะว่าถ้าลึกเข้าไปนะคะ แต่ละพื้นที่นะคะ ก็จะมีความแตกต่างออกไปอีกเยอะ อย่างเช่น ประเทศไทยมี 4 ภาค แต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างและก็เจาะลึกเข้าไปอีก แล้วแต่ชนเผ่าอีกประมาณนี้เนาะ แต่อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานหลักๆนะคะ ของแต่ละประเทศที่อาจารย์นำมาเนาะ เรามาดูประเทศแรกค่ะ ประเทศบรูไนดารุสซาลามนะคะ หรือประเทศบรูไนนั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะ เขาจะเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าสีเหลืองนะคะ เพราะถือว่าเป็นสีของพระมหากษัตริย์ คนที่ใส่สีเหลืองส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ การทักทายนะคะ ก็จะเป็นการจับมือกันเบาๆ และสตรีนะคะ ก็จะไม่ยื่นมือให้บุรุษจับนะคะ เนื่องจากเขาจะนับถือศาสนาอิสลามนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ การใช้นิ้วชี้ไปที่คนอื่นหรือสิ่งของนะคะ ถือว่าไม่สุภาพมากๆนะคะ แต่เขาจะใช้วิธีการนั่นก็คือใช้หัวแม่มือชี้แทน หรือการผายมือแทนนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ จะไม่ใช้มือซ้ายในการส่งของให้ผู้อื่นค่ะ เพราะเขาถือว่ามือซ้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ให้เกียรติถ้าส่งของด้วยมือซ้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ยังอยู่ในบรูไนเนาะ สตรีเวลานั่งนะคะ จะไม่ให้นิ้วชี้นะคะ นิ้วเท้าชี้ไปทางผู้ชาย และจะไม่หัวเราะเสียงดังหรือส่งเสียงดังนะคะ ในขณะที่อยู่ข้างนอก ข้อที่ 6 ค่ะ วันหยุดของประเทศบรูไนนะคะ นั่นก็คือวันศุกร์และอาทิตย์นะคะ โดย ทั่วไปนะคะ บางบริษัทวันศุกร์นะคะ เขาก็จะปิดทำการเหมือนกับ ราชการเลยนะคะ หรือวันศุกร์ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองเนี่ย ทุกร้านนะคะ ไม่ว่าจะของกินของขายนะคะ ก็จะปิดเงียบหมดเลย เนื่องจากเขาจะไปละหมาดทำพิธีละหมาดกันที่โบสถ์นั่นเองเนาะ ที่มัสยิดนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ การจัดงานเย็นนะคะ เขาจะจัดหลัง2ทุ่มเป็นต้นไป ต่อมาเรามาดูประเทศกัมพูชาบ้างนะคะ ประเทศกัมพูชานะคะ ประเทศกัมพูชานะคะ ข้อห้ามเลยผู้หญิงนะคะ ข้อแรกเลย ห้ามแต่งตัวเซ็กซี่นะคะ ผู้ชายถ้าคุณไว้ผมยาวก็จะเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนนักเลง ต่อมาห้ามจับศีรษะนะคะ คนกัมพูชาถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายนะคะ ถ้าคุณไปจับศีรษะเขาถือว่าหยามเกียรติเขา อารมณ์เหมือนคนไทยเลยเนาะ ข้อที่3ค่ะ หากคุณสบตามากจนเกินไปนะคะ ถือว่าไม่ให้เกียรตินะคะ ดังนั้นต้องมีการหลบสายตานิดหน่อยนะคะ จะดูสุภาพมากกว่า ต่อมาประเทศอินโดนีเซียค่ะ ไม่ควรใช้มือซ้ายในการรับส่งของนะคะ คนมุสลิมอินโดนีเซียถือว่าไม่สุภาพนะคะคล้ายๆกับบรูไนเลยเนาะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ นิยมใช้มือกินข้าวนะคะ ข้อที่3 หากคุณไปเที่ยวที่นี่แล้วเห็นเขาใช้มือกินข้าวแสดงว่านั่นคือสิ่งปกติของเขาเนาะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ ไม่ควรชี้นิ้วนะคะ หรือใช้นิ้วชี้ชี้ผู้คนนะคะ แต่จะใช้นิ้วโป้งแทน ก็ใกล้เคียงกับบรูไน ต่อมาข้อที่4ค่ะ ไม่จับศีรษะคนอินโดนีเซียเด็ดขาดนะคะ หรือการลูบหัวศีรษะเด็ก ลูบหัวเด็กก็ไม่ได้นะคะ ต่อมาข้อที่5ค่ะ การครอบครองยาเสพติดอาวุธหรือหนังสือรูปภาพอนาจารนะคะ มีบทลงโทษสถานหนักนะคะ การที่คุณนำเข้าหรือครอบครองนะคะ อาจจะก่อให้เกิดโทษถึงประหารชีวิตได้ ต่อมาค่ะ ข้อที่6ค่ะ บทลงโทษนะคะ ก็จะมีความรุนแรงมากนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือการนำเข้าส่งออกพืชนะคะ ดังนั้นจะไปประเทศนี้นะคะ ต้องศึกษาดีๆว่าสัตว์และพืชอะไรนำเข้านำออกได้บ้างนะคะ เนื่องจากประเทศเขาเป็นหมู่เกาะซะส่วนใหญ่นะคะ มันจะนำซึ่งมาถึง การเปลี่ยนแปลงของชีวพันธุ์พืชนะคะ หรือเกิด เอเลี่ยนสปีชีส์ได้นะคะ ต่อมาข้อที่7นะคะ ของอินโดนีเซีย มอเตอร์ไซค์รับจ้างจะต้องมีมิเตอร์ด้วย และก็งานศพนะคะ ใส่ชุดสีอะไรก็ได้นะคะ ต่อมาเรามาดูประเทศลาวเพื่อนบ้านของเราบ้างนะคะ นั่นก็คือข้อแรก ประเทศลาวนะคะ ขับรถทางเลนขวานะ อย่าเผลอไปขับรถทางเลนซ้ายเหมือนบ้านเราเนาะ ต่อมาติดต่องานราชการต้องนุ่งซิ่น ข้อที่3 เดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้มหัว ข้อที่4 ถ้าเพื่อนคนลาวเชิญไปพักที่บ้านนะคะ ห้ามให้เงินแต่อาจจะซื้อของให้เป็นที่ระลึกแทนได้ ข้อที่5ค่ะ อย่าซื้อน้ำหอมให้กันนะคะ เขาจะดูว่าเดี๋ยวต่อไปจะเกลียดขี้หน้ากัน จริงๆนะ ข้อที่6 เข้าบ้านต้องถอดรองเท้า ถ้าเขาเสิร์ฟน้ำให้นะคะ เราก็ต้องดื่มตามมารยาท ต่อมาประเทศมาเลเซียกันบ้างค่ะ 1เลยนะคะ เขาจะใช้ มือขวาเพียงอย่างเดียวนะคะ ในการรับประทานอาหารและส่งของมือซ้ายถือว่าไม่สุภาพ ข้อที่2ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่นี่นะคะ เป็นเรื่องต้องห้ามและมีโทษมากนะคะ ดังนั้นนำเข้าไปในประเทศเขามี เป็นการผิดกฎหมายนะ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูประเทศที่6 ประเทศพม่าหรือเมียนมา เพื่อนบ้านของเราเหมือนกันนะคะ ไม่ควรนะคะ พูดเรื่องการเมืองกับคนที่ไม่คุ้นเคยที่นี่นะคะ เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้ 2ค่ะ เข้าวัดนะคะ ต้องถอดรองเท้าถุงเท้านะคะ เดินในวัดต้องเท้าเปล่าเท่านั้น ข้อที่3ค่ะ ห้ามเหยียบเงาพระสงฆ์นะคะ เพราะจะถือว่าบาปมากๆ ข้อที่4ค่ะ การให้นามบัตรนะคะ ต้องยื่นให้ทั้ง2มือนะคะ ข้อที่5ค่ะ ไม่ควรใส่กระโปรงสั้นกางเกงขาสั้นในที่สาธารณะหรือที่ศาสนสถานวัดวาอารามเนาะ ไม่ควร ข้อที่6ค่ะ ผู้หญิงนะคะ เขาจะชอบทาแป้งทานาคา ผู้ชายก็ชอบด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็จะชอบเคี้ยวหมาก อันนี้เป็นวัฒนธรรมการปฏิบัติตัวของเขาเนาะ ต่อมาค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ 1เลย การเท้าสะเอวนะคะ เป็นการทำที่ไม่สุภาพมากๆนะคะ ซึ่งหมายถึงการท้าทาย การทักทายจะใช้วิธีการเลิกคิ้ว หรือการที่เราเรียกว่ายักคิ้วนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ เขาจะใช้วิธี ชี้ของโดยใช้ปากนะคะ ข้อที่3ค่ะ กินข้าวบ้านเพื่อนนะคะ สามารถห่อกลับได้ แต่ต้องมีของนำไปฝากเขาด้วยนะ ข้อที่4ค่ะ ตกแต่งบ้านต้อนรับคริสต์มาสนะคะ ล่วงหน้าถึง2เดือน ต่อมาประเทศที่8 สิงคโปร์ การหลบหนีเข้าสิงคโปร์เพื่อไปประกอบอาชีพขายบริการผิดกฎหมายนะคะ จะมี บทลงโทษที่รุนแรงมากนะคะ เนื่องจากในประเทศเขานะคะ อาชีพนี้นะคะ เป็นการมีการเก็บภาษีนะคะ ดังนั้น จะเป็นอาชีพที่มันเขาเรียกว่าโยกย้ายได้ง่ายนะคะ ถ้าคุณไปประกอบอาชีพอะไรแบบนี้บ้านเขา กฎหมายของเขาแรงมากๆนะคะ อันนี้ต้องดูดีๆ ต่อมาค่ะ ข้อที่2ค่ะ การลักลอบนำยาเสพติดอาวุธปืนหรือสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆเข้าประเทศนะคะ มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต ข้อที่3ค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนหรือบันไดต่างๆให้ชิดซ้าย ซึ่งแตกต่างจากบ้านเราที่ชิดขวาเนาะ ข้อที่4ค่ะ ห้ามทิ้งขยะเรี่ยราดหรือเก็บผลไม้ในที่สาธารณะนะคะ มีบทลงโทษที่รุนแรงเหมือนกัน โทษปรับค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ ที่อาจารย์เคยได้ยินมาเนาะ หมากฝรั่งห้ามนำเข้าประเทศเขาเลย ข้อที่ประเทศที่ 9 ค่ะ ขอประทานอภัย เป็นประเทศเวียดนามนะคะ 1 เลย เวียดนามนะคะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพอาคารสถานที่ทำการของรัฐนะคะ 2 ค่ะ คดียาเสพติดการฉ้อโกงหน่วยงานของรัฐมีโทษถึงประหารชีวิตนะ ข้อที่ 3 นะคะ ที่นี่นะคะ เขาใช้การตีกลองแทนออดการเข้าเรียนนะคะ ต่างจากบ้านเรา ข้อที่ 4 ค่ะ ชุดนักเรียนหญิงนะคะ จะเป็นชุดอ่าวหยายนะคะ อันนี้เคยเห็นในวิดีโอเนาะ น่ารักดี ข้อที่ 5 ค่ะ คนภาคเหนือจะไม่ทานน้ำแข็ง อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ 6 ค่ะ ไม่ถ่ายรูป 3 คนอย่างเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นจะทำให้เกิดการเบื่อกัน หรือจะมีคนใดคนหนึ่งเสียชีวิต ข้อที่ 7 ค่ะ ต้องเชิญผู้ใหญ่ทานข้าวก่อนนะคะ ถึงจะทานได้ ต่อมาประเทศไทยบ้านเราเองเนาะ 1 เลยไปศาสนสถานนะคะ ควรแต่งกายเรียบร้อย ก่อนเข้าอุโบสถต้องถอดรองเท้า ข้อที่ 2 ค่ะ ห้ามพระสงฆ์สัมผัสสตรี และข้อที่ 3 สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นที่เคารพสักการะนะคะ การละเมิดใดๆถือว่าเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญที่มีโทษร้ายแรงนะคะ อันนี้เอามาบอกกัน ข้อที่ 4 ค่ะ ทักทายด้วยการไหว้ 5 ค่ะ ถือว่าเท้าเป็นของต่ำ ดังนั้นไม่ควรนำเท้านะคะ มาวางไว้บนโต๊ะ หรือพาดไว้บนเก้าอี้ หรือหันไปหาใคร หรือใช้ชี้ใครไม่ได้นะคะ 6 ค่ะ ธงชาติถือว่าเป็นของสูงนะคะ ไม่ควรนำมากระทำการใดๆที่เป็นการเหยียดหยามนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ การแสดงออกทางเพศในที่สาธารณะนะคะ ยังไม่ได้เป็นการยอมรับในวัฒนธรรมไทยนะคะ ซึ่งอันนี้นักเรียนก็น่าจะรู้กันดีนะคะ ในกฎข้อห้ามปฏิบัติหรือข้อควรปฏิบัติในประเทศไทย เอาละค่ะ EP นี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็ประมาณสั้นๆ เดี๋ยว EP ที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 อีกนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วคุณก็จะสามารถทำแบบทดสอบเก็บคะแนน 20 คะแนนได้เลยนะคะ สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ